สวัสดีค่ะทุกคนเช้านี้ก่อนออกกำลังกายเราก็จะมากินกาแฟเอสพัท หนึ่งสองจ้ะ แล้วก็นี่เลยโปรตีนปั้นหุ่นนะคะเช้านี้จ๋าจะกิน3เม็ด กินกับกาแฟเราได้เลยค่ะน้ำอุ่นๆ ตัวนี้ช่วยสร้างมวลกล้ามเนื้อนะคะเปลี่ยนพุงเป็นเอว fit and firm หุ่นกระชับมากนะคะตัวนี้ จากโปรตีนธัญพืช4ชนิดนะคะ ดีและมีประโยชน์มากเลยค่ะ มาลองกันนะคะเพื่อนๆลองแล้วไปออกกำลังกายได้เหงื่อเต็มเลยค่ะ